เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนบทที่สี่ก็คือเรื่อง ดุลยภาพของตลาดและบทบาทของรัฐบาล มีสองเรื่องนะบทที่สี่ ดุลยภาพของตลาดเรื่องหนึ่งแล้วก็บทบาทของรัฐบาลเรื่องหนึ่งแม้คนละเรื่องแต่ว่ามันก็สัมพันธ์กัน ผมจะพูดเรื่องดุลยภาพของตลาดก่อน ดุลยภาพของตลาดก็อธิบายด้วยภาพนี้เลย ดุลยภาพของตลาดนะ แกนตั้งแกนนอนแกนตั้งคือราคาแกนนอนคือปริมาณ ดุลยภาพของตลาดก็คือเส้นที่เส้นอุปสงค์กับเส้นของอุปทานตัดกันใช่ไหมก็เส้นอุปสงค์เป็นแบบนี้ลากจากซ้ายลงขวา อุปสงค์ เส้น supply ก็ลากจากซ้ายขึ้นขวา จุดที่ตัดกันเนี่ยเรียกว่าจุดดุลยภาพ จุดดุลยภาพนี้ ก็ เราไปหาราคาราคาก็เข้าฝั่งนี้ไอ้ตัวนี้ก็คือราคาสมมุติว่ามันอยู่ที่ราคา สิบ บาท สิบ บาทนี้เราเรียกว่าราคาดุลยภาพ หรือ อาจจะเรียกชื่อหนึ่งว่าราคาตลาด คือราคาที่ผู้ซื้อและผู้ขายต่างมีความพอใจที่จะซื้อจะขาย ในราคาเดียวกันทั้งสองฝ่ายมีความพอใจด้วยกันทั้งคู่ เนี่ยนะคือราคาดุลยภาพเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าราคาตลาด ต่อไปเรามาดูณจุดปริมาณบ้างก็ลากลงมา ตรงนี้ผมสมมุติว่าอยู่ที่ปริมาณสามร้อย สามร้อยหน่วยแล้วกัน ไอ้ปริมาณนี้เนี่ยที่ผู้ซื้อและผู้ขายต่างมีความพอใจเนี่ยเขาเรียกว่าปริมาณดุลยภาพ คือมันเรียกว่าดุลยภาพเลยอ่ะถ้าเกิดมันตัดกันระหว่าง demand กับ supply เนี่ยราคาก็ดุลยภาพปริมาณก็ดุลยภาพคือเป็นราคาและปริมาณที่ผู้ซื้อและผู้ขายนั้นพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย แต่ว่าก่อนที่มันจะมาถึงจุดดุลยภาพได้นั้นเนี่ยที่ทั้งสองฝ่ายพอใจเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายพอใจ เช่นบางทีผู้ขายอาจจะขายราคาแพงก็ไม่มีผู้ซื้อซื้อผู้ขายก็เลยจำเป็นจะต้องปรับราคาของสินค้าตัวเองลง เพื่อให้ผู้ซื้อมาซื้อไอ้ที่เขาปรับราคาปรับปริมาณลงเนี่ยเพื่อเพื่อให้มีเกิดการซื้อการขายเกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าจุดที่จะพาเข้าหาจุดดุลยภาพ แล้วเมื่อมันได้จุดดุลยภาพเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในจุดดุลยภาพเนี่ยไประยะเวลาหนึ่ง คือจะอยู่คงทนไปสักพักหนึ่งจนกว่าจะมีปัจจัยอื่นมากระทบทำให้ราคาเปลี่ยนปัจจัยแวดล้อมเปลี่ยนจุดดุลยภาพก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เช่นณตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่สิบบาทปริมาณอยู่ที่สามร้อยหน่วยเนี่ย ถ้าเกิดการเมืองเปลี่ยนแปลงไป ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปสังคมเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยต้นทุนการผลิตหรือความต้องการซื้อรสนิยมของคนเปลี่ยนแปลงไปมันก็อาจจะทำให้จุดดุลยภาพที่เคยอยู่ณจุดนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปด้วย แต่ว่าณที่มันอยู่ในจุดดุลยภาพเนี่ยคือมันจะอยู่สักพักหนึ่งก่อนเกิดการเปลี่ยนแปลง นะอันนี้คือความหมายที่ผมอธิบายเกี่ยวกับความหมายของคำว่าดุลยภาพของตลาด มันจะอยู่นานสักพักหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนแปลง เมื่อเข้าใจความหมายของดุลยภาพแล้ว ผมจะ ไปพูดถึงในหน้าถัดไป ก็คือตารางผลไม้ก็คือส้มนั่นเองอ่ะไปดูส้ม อ่ะเรามาดูตัวอย่างกรณีที่ผมพูดถึงดุลยภาพของตลาดนะตัวอย่างหนังสือเนี่ย เขาก็ มีผลไม้ชนิดหนึ่งมาให้กับเราก็คือราคาส้มปริมาณความต้องการซื้อปริมาณความต้องการขาย เนี่ยนะ ข้างบนนี้ตัวอย่าง สี่จุดหนึ่ง เนี่ย คิว ดี ก็คือสมการเส้นตรงของอุปสงค์เนี่ยนะ และนี่คือสมการเส้นตรงของอุปทาน เดี๋ยวเราจะเอาสมการดังกล่าวนั้น มาสร้างเป็นตัวเลขในช่องอุปสงค์และช่องอุปทาน และช่องแรกของเราก็คือราคาส้มเป็นหน่วยบาทต่อกิโลกรัม ก็คือเมื่อราคาส้มอยู่ที่สิบบาทต่อกิโลเนี่ยปริมาณความต้องการซื้อก็คือสิบเจ็ดกิโลต่อวันสิบเจ็ดมาได้อย่างไร เราก็เอาราคาส้มสิบบาทไปแทนค่าในสมการของอุปสงค์ เนี่ยนะสิบคูณจุดสามได้เท่ากับ สามอ่ะสามลบยี่สิบเหลือสิบเจ็ดก็กลายเป็นปริมาณความต้องการซื้อสิบเจ็ดนี่นะ ส่วนอุปทานก็เช่นกันที่ราคาสิบบาทก็เอาสิบไปแทนค่าตัว P ราคา สิบคูณจุดสองก็ได้ สอง สองบวกห้าก็เป็นเจ็ดคือปริมาณการขาย เป็นกิโลต่อวันดังนั้นตัวเลขในสองช่องนี้ก็มาจากการแทนค่าราคาของส้มในสมการเส้นตรงของอุปสงค์และอุปทาน เราจะเห็นว่าปริมาณซื้อนั้น เป็นยังไงเนี่ยมันลดลง ปริมาณซื้อลดลงปริมาณอุปสงค์ลดลงเนื่องจากราคาส้มแพงขึ้นเป็นไปตามที่เราเคยรู้กันเลยนะว่าราคา กับปริมาณอุปสงค์นั้นมันจะผกผันกันใช่ไหม ส่วนอันนี้ เมื่อราคาแพงขึ้นปริมาณความต้องการขายหรืออุปทานนั้นก็จะเพิ่มขึ้น นะคราวนี้เรามาดู จุดดุลยภาพของตลาดกันตามที่ผมเคยบอกไปว่าจุดดุลยภาพก็คือณระดับที่ราคาที่ผู้ซื้อผู้ขายพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายและปริมาณที่ผู้ซื้อผู้ขายต้องการซื้อและต้องการขายเท่าๆกันนี่ไง สิบเอ็ดกับสิบเอ็ดเนี่ยปริมาณซื้อเท่ากับปริมาณขาย เนี่ยนะ และราคาอยู่ที่สามสิบบาทนั่นหมายความว่า ราคาส้มที่สามสิบบาทนั้นเป็นราคาดุลยภาพ และปริมาณส้มที่สิบเอ็ดบาทนั้นเป็นปริมาณดุลยภาพนั่นเอง ถ้าเราจะดูเราก็ดูว่าปริมาณมันเท่ากันที่ราคาเท่าไหร่ ก็คือราคา ดุลยภาพแล้วก็ปริมาณดุลยภาพ เข้าใจใช่ป่ะอ่ะเข้าใจต่อไป ไอ้จุดนี้มันเป็นจุดที่เท่ากัน อุปสงค์และอุปทานมันเท่ากันนะราคาณระดับราคาสามสิบบาทคราวนี้ถ้าเกิดราคามันเปลี่ยนแปลงไปจากจุดดุลยภาพล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างเช่น ถ้าราคามันเพิ่มขึ้นจากสามสิบเป็นสี่สิบก็แปลว่าราคามันสูงกว่าจุดดุลยภาพแล้ว เมื่อราคาสูงขึ้น ความต้องการซื้อเนี่ยลดลงเหลือแค่เพียงแปดในขณะที่ความต้องการขายเนี่ยสิบสาม จะมีผลต่างระหว่างอุปสงค์กับอุปทานอยู่เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยแปดลบสิบสาม ห้า อุปทานสูงกว่าอุปสงค์ถูกป่ะอุปทานสูงกว่าอุปสงค์เมื่ออุปทานสูงกว่าอุปสงค์เราจะเรียกผลต่างนี้ว่าอุปทานส่วนเกิน เหตุผลที่เรียกว่าอุปทานส่วนเกินก็เพราะว่าอุปทานมันสูงกว่าอุปสงค์ไง อุปทานสิบสามอุปสงค์แปดอุปทานสูงกว่าเรียกว่าอุปทานส่วนเกิน ก็แปลว่ามันไม่ดุลยภาพแล้วมันเกินไปแล้ว นะอ่ะต่อไปถ้าเกิดราคาส้มมันลดราคาลง มาอยู่ที่ยี่สิบบาทเราต้องรู้นะจุดดุลยภาพอยู่ที่สามสิบใช่ไหมถ้ามันลดราคาลงเหลือยี่สิบบาทต่อกิโลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อุปสงค์สิบสี่ อุปทานเก้าต่างอยู่เท่าไหร่ ห้า ห้านี่มันเป็นส่วนต่างแล้วมันจะต้องเป็นอะไรเกินขึ้นมาอย่างหนึ่งเราไปดูว่าอะไรมันเกินกว่าอะไร อุปสงค์มันมากกว่าอุปทานใช่ไหมเราก็เรียกว่าอุปสงค์ส่วนเกินห้าจำนวนหน่วยคือห้า คือความต้องการมันสูงกว่า ความต้องการขายอ่ะเราก็เรียกว่าอุปสงค์ส่วนเกิน อ่ะต่อไปถ้าเกิดราคามันอยู่ที่สิบ ราคามันต่ำกว่าดุลยภาพอีกมันอยู่ที่สิบเป็นยังไงเนี่ย ต้องการซื้อสิบเจ็ดต้องการขายเจ็ดลบกันเหลือสิบ สิบนั้นคืออะไร สิบนั่นคืออุปสงค์ส่วนเกินนะเท่ากับสิบนะก็เพราะว่าอุปสงค์มันสูงกว่าตอนนี้เราทุกคนรู้แล้วนะว่าอุปสงค์ส่วนเกินกับอุทานส่วนเกินนั้น มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร รู้แล้วใช่ปะ เมื่อรู้แล้ว เราก็ ไปดูอีกหน้าหนึ่งดูรูปภาพบ้างดูกราฟ ถ้าเกิดเราดูเป็นกราฟจะเป็นอย่างไรบ้างนี่ก็คือกราฟหนังสือของเรา กราฟในหนังสือ อ่ะดูกราฟ นี่คือเส้น demand supply ตัดกันณจุดดุลยภาพตรงนี้ใช่ไหมราคาอยู่ที่สามสิบบาทปริมาณอยู่ที่สิบเอ็ด เนี่ยนะตอนนี้ถ้าเกิดราคามันเปลี่ยนแปลงไปเช่น เอาอะไรดี ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนั้นมันจะคู่อะไรกับอะไรเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ย อุปสงค์เท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบบาท อุปสงค์เท่ากับสิบสี่ อุปทานเท่ากับเก้าใช่ไหม อ่ะเธอดูนะ สิบสี่กับเก้านี่นะ ลากขึ้นมา พื้นที่ตรงนี้ M ถึง N เนี่ยเขาเรียกว่าอุปสงค์ส่วนเกินเหตุผลก็เพราะว่า อุปสงค์สิบสี่มันสูงกว่าเก้าส่วนเกินเท่ากับห้า เนี่ยนะ ดูจากภาพกราฟก็ได้ อ่ะต่อไปถ้าเกิดราคาอยู่ที่สี่สิบบาทล่ะ ก็ต้องเป็นแปดกับสิบสามใช่ไหมแปดตัวนี้สิบสามตัวนี้แปดนี่คืออะไรเนี่ย แปดคืออุปสงค์ และอุปทานคือ สิบสามลบกันเหลือ ห้า ห้าก็คืออะไรอุปทานสูงกว่าใช่ไหมก็ขึ้นไปตรงนี้ A ถึง B ก็คืออุปทานส่วนเกินตามหนังสือที่เขาเขียนเลยความห่าง ปริมาณที่มันต่างกันเนี่ยก็เรียกว่าอุปสงค์อุปทานแล้วแต่ว่าอะไรจะเกินกว่ากัน ถ้าอุปทานเกินกว่าก็เรียกอุปทานส่วนเกินอุปสงค์เกินกว่าก็เรียกอุปสงค์ส่วนเกิน อ่ะคงจะพอมองภาพเข้าใจแล้วนะต่อไป เรามาดู เมื่อกี้นี้ตอนแรกเลยเราดูจากตารางตอนที่สองเราดูจากกราฟ ต่อไปถ้าเกิดเราจะใช้จาก สมการตรงนี้บ้างล่ะเทียบหาราคาที่เป็นราคาดุลยภาพเป็นอย่างไร เราก็เอาสมการเส้นตรงของอุปสงค์ตั้ง นี่คือสมการเส้นตรงใช่ไหม นี่คืออุปทานที่เป็นสมการเส้นตรง ถ้าเกิดมันเป็นจุดดุลยภาพมันคือมันต้องเท่ากันก็เลยใช้เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ย้ายข้างสมการไปย้ายไปย้ายมา เหลือราคาที่สามสิบบาท ใช่ไหมตามที่เราบอกว่าดุลยภาพคือสามสิบบาทต่อกิโลก็ได้สามสิบบาท คราวนี้พอเราได้ราคาแล้วว่าสามสิบบาทต่อกิโลนั้นเป็นราคาดุลยภาพแล้วเราก็เอาสามสิบบาทนั้นไปแทนค่าในสมการทั้งอุปสงค์และอุปทาน ดังภาพต่อไปนี้ นี่คือสมการอุปสงค์เราแทนค่าไปเลยว่าสามสิบบาท แล้วก็ได้ตัวเลขมาเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือ ปริมาณของอุปสงค์นั่นเอง ต่อไปสมการอุปทานบ้างก็แทนค่าเหมือนกันเลยเรารู้ว่าราคาอยู่ที่สามสิบบาทต่อกิโลแทนค่าไปปริมาณอุปทานก็เท่ากันคือสิบเอ็ด ต่อไปข้อสรุปเมื่อกี้ผมอธิบายอุปสงค์กับอุปทานส่วนเกินแล้วต่อไปเรามาดูข้อสรุปกัน ข้อสรุปของอุปสงค์ส่วนเกินและอุปทานส่วนเกินเนี่ยก็คือ ราคาสูงกว่าดุลยภาพถ้าราคามันสูงกว่า ใครจะอยาก ซื้อหรืออยากขายถ้าเกิดราคาสูงๆเนี่ย มันจะมีผู้ซื้อผู้ขายสองอย่างใช่ไหมถ้าราคาสูงๆเนี่ยผู้ขายอยากขาย เมื่อผู้ขายอยากขายแต่ผู้ซื้อเท่าเดิมก็แปลว่าจะต้องมีอุปทานส่วนเกิน เนี่ยกลายเป็นอุปทานส่วนเกินใช่ไหมเพราะผู้ขายอยากขายก็เลยเอาของออกมาขายเยอะๆ ก็เลยมีอุทานเยอะๆของก็เลยเหลือ ส่งผลให้มีสินค้าเหลือเพราะว่าผลิตของออกมาเยอะเนื่องจากเห็นว่าราคามันจูงใจเพราะราคามันสูง จะทำยังไงดีกรณีที่ผู้ขายมีสินค้าคงเหลือแล้วต้องการให้มันขายได้ วิธีการก็คือ ลดราคาลง ลดราคาลงก็จะจูงใจผู้ซื้อมาซื้อสินค้าเมื่อลดราคาลงมันจะเข้าสู่จุดดุลยภาพกัน เข้าใจว่าตอนที่ราคามันสูงกว่าดุลยภาพเนี่ยมันยังไม่ใช่จุดดุลยภาพ เมื่อราคาสูงกว่ามันก็จะเกิดอุปทานส่วนเกินอุปทานส่วนเกินส่งผลให้มีสินค้าคงเหลือเหลืออยู่ทำยังไงดีให้มันเข้าสู่จุดดุลยภาพก็คือผู้ขายจะต้องลดราคาลงก็จะทำให้ผู้ซื้อมาซื้อของก็จะหมด ในทางตรงข้ามบ้าง ถ้าราคาต่ำ คือราคาถูก ราคาถูกก็แปลว่าคนซื้ออยากซื้อเยอะ ใช่ไหมเราก็เลยรู้ว่าไอ้คนซื้ออยากซื้อเยอะก็แปลว่าอุปสงค์ส่วนเกินนั่นเองคนมีความต้องการซื้อมากกว่าของที่มี เมื่อคนมีความซื้อต้องการของมากกว่าที่ของมีก็แปลว่าของมันจะขาดแคลน เหมือนช่วงน้ำท่วมมาของขาดแคลน ของขาดแคลนเป็นยังไงราคาสินค้ามันก็จะปรับราคาสูงขึ้นเพราะของมันมีน้อยอ่ะเหมือนตอนนั้นน่ะน้ำไข่ไก่เรือรองเท้าบูทเนี่ยของมีน้อยราคาก็จะปรับสูงขึ้น พอปรับสูงขึ้นก็ไปอยู่ในจุดดุลยภาพที่ผู้ซื้อผู้ขายต่างพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย